พบกับผงดำในตำนาน ผงดำในตำนาน ตำนานนะคะ เอ๊ะพูดไม่ค่อยชัด ผงดำในตำนานนะคะ1ซองใช้ได้20 ลิตรนะคะ1ซองใช้ได้20 ลิตร ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะคะ ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะคะ คลิปที่แล้วน้อยก็กินให้ดูแล้วนะคะ ไม่ตายนะคะทุกคน แต่วันนี้แม่ขอจะกินอย่ากินอย่ากินลูกเดี๋ยวมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ กินไม่ได้เขาไม่ให้น้อยกินนะคะ คุณแม่ไม่ให้กินนะคะ เดี๋ยวแม่จะบอกว่าน้อยจะอืดไปใหญ่นะคะ ทุกวันนี้มองแทบจะไม่เห็นลูกตาอยู่แล้วนะคะ เห็นไงเห็นลูกตาไหมนะคะ ตัวนี้1ซองในราคา15 บาท10ซอง120 บาทนะคะ100ซอง800 บาทนะคะ ตัวนี้ ถ้า10ซอง120 บาท จัดส่งฟรีนะคะ100ซองราคา800 บาท จัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ใครอยากจะแบ่งแบบ ซองสองซองน้อยขาย15 บาทนะคะ โอเค ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะคะ อยากให้ลองเผื่อบางคนแบบว่า ปลูกพริกกะเพราโหระพากวางตุ้งมัน มีรีวิวเยอะแยะนะคะ ไปติดตามดูที่ช่องน้อยนาโน ภาษาไทยง่ายๆเลยนะคะ น้อยนาโน รับรองมีรีวิวเพียบ1ซอง15 บาท10ซอง120 บาทจะส่งฟรี100ซอง800 บาทนะ อ่ะ ลองต้องลองต้องลองของถูก ถูกและดีมีจริงนะคะ ถูกและดีมีจริงนะคะ อ่ะ สั่งมานะคะทุกคน ราคาไม่แพงซื้อหวยมากกว่านี้นะคะ ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดใหญ่ยาวนะคะ ลองดูนะคะ ซองละ15 บาท10ซอง120 บาทจะส่งฟรีนะคะ100ซอง800 บาท น่าลองไหม ต้องลองนะคะ ทุกคนต้องลองต้องลองนะคะ